กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ ผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ ค่ำๆวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเขมรดีกว่านะ เรียกเขมรนี่เขาบอกว่าโกรธนะ เอาเรียกกัมพูชาดีกว่า <laughs> ก็คือกัมพูชานี่ ข่าวตื่นเต้นเลยนะวันนี้ก็คือ มีคนบอกว่าเรือสหรัฐนี่มาจอดที่เขมรแล้วนี่ท่าเรือสีหนุวิลเนาะ ต่อไปก็จะมีญี่ปุ่นมาจอดด้วยก็คือหมายความว่าต่อไปญี่ปุ่นมาก็จะให้จอด ท่าเรือของเขมรนี่ ถ้าฟังดูนี่ก็น่าจะมีสีหนุวิลนี่น่าจะมีมาก่อนแล้วนะ ก็คือไม่น่าจะได้เอาเงินจีนมาทำ แต่ท่าเรืออีกสองท่าก็คือท่าเรือเรียมเนี่ยซึ่งตอนนี้มีเรือของจีนจอดอยู่ แล้วก็ท่าเรียมกำปงจำนะก็เป็นทุนจีนแต่ยังไม่เสร็จ เห็นบอกว่าสองท่าเรือเนี่ยก็จะให้สหรัฐและญี่ปุ่นจอดได้เหมือนกันนี่ ตอนนี้นี่ผมว่ากัมพูชานี่เลือดขึ้นหน้าแล้วนะ เราเคยมีความรู้สึกไหม ถ้าเราหมดทางไปเนี่ยเรามันคิดไม่ออกนะ มันปวดหัวอะไรก็ทำใช่ไหม อะไรก็ทำ ทำยังไงก็ได้นะประมาณว่า เช่นตอนนี้ก็เหมือนกัมพูชา สินค้าก็จะไม่ได้ขายแล้วนะ เพราะว่าทางยุโรปเขาจัดการกัมพูชาแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่สหรัฐซึ่งมีแนวโน้มเหมือนกัน วิธีทำเมื่อจีนนี่ไม่เงินแล้ว ไม่กู้ไม่ลงทุน เสร็จไหมคนไม่มีเงินมันอะไรมันลำบากหมดนะผมว่าแม้แต่ประเทศก็เหมือนกัน พอประเทศไม่มีเงินก็ลำบากเหมือนกัน พอลำบากไม่กู้ไม่ทำต่อ บอกว่าบางอันเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ได้กำไร มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป พูดง่ายๆคือไม่ให้เงินแล้ว หลังจากที่อยู่กันมาหลายสิบปีเนาะไม่ถึง10 ปีหรอกประมาณ 7-8 ปี ก็รู้สึกว่าจ่ายอย่างเดียวจีนก็อาจจะไม่อยากจ่ายนะไม่มีได้คืนเลยเนี่ย ก็เลยไม่เงินพอไม่เงินคนมันเลือดขึ้นหน้ามันไม่รู้จะทำยังไง คือถ้าไม่มีเงินคือตายจำเป็นต้องพลิกจากฝั่งคอมมิวนิสต์ไปอยู่ฝั่งเสรี หลายคนก็บอกว่ากัมพูชาเคยอยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์จีนใช่ไหมเขาอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งของรัสเซียเขาก็เคยอยู่ เพราะว่าเขาพึ่งพาเวียดนามในขณะนั้น ก็ต่อมาก็คือคนพึ่งพาในด้านการรบของเวียดนามก็อยู่สายของรัสเซีย ทีนี้พอจีนให้เงินนะทุกคนมันก็ต้องเดินด้วยท้องกองทัพเดินด้วยท้องประเทศชาติก็ต้องมีการค้าขาย มันถึงจะมี เงินทองที่จะพัฒนาประเทศ พอจีนให้ยืมบ้างมาลงทุนบ้างเนี่ยเหมือนเมืองร้างบางเมืองไงนะ ก็ทำให้กัมพูชานี่สบายสบายอกสบายใจ แถมมาทำท่าเรือให้ด้วยนะ ก็เลยจะให้จอดเรือรบ หลายฝ่ายก็กังวลนะว่านี่คือฐานทัพเรือของจีน ซึ่งจะควบคุมในแดนถิ่นแถวนี้เลยนะ ก็กังวลใจความจริงแล้ว จะไปกังวลใจทำไมเนาะเขาจอดก็เรื่องเขาจอดนะอยากรบราฆ่าฟันเองก็ช่างแหละแต่พอไม่ให้เงินกันนั่นแหละเขาก็เลยพลิกไปที่นู่นเลยที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกา บางคนว่าสหรัฐเกี่ยวกับญี่ปุ่นยังไงสหรัฐนี่เป็นเจ้าของอาวุธ แต่เจ้าของเงินนี่คือญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นนี่ผลิตสินค้าแล้วเนี่ยส่งไปสหรัฐมันก็ธรรมดา คือไม่เหมือนจีนส่งไปสหรัฐ ซึ่งเขาตั้งกำแพงภาษี ส่งไปยุโรปอย่างนี้ แต่ญี่ปุ่นในบ้านเขานี่ค่าแรงมันแพงนะ เมื่อจะมาตั้งที่กัมพูชานี่ อะไรมันก็ดูดีไปหมด แล้วนี่ถ้าเราดูปูมหลังนี่ ญี่ปุ่นไม่เคยทิ้งกัมพูชาเลยนะ ทิ้งให้บริจาคนั่นบริจาคนี่บริจาคให้เรื่อยๆ พอเขาไปแนบชิดกับจีนมากๆ เท่านั้นก็เลยคือไม่สะดวกที่จะมาช่วยเหลือนะ พอเห็นว่ากลับมาอยู่ฝ่ายอเมริกาแล้วก็เลยมาช่วยเหลือด้านการเงินนี่เป็นญี่ปุ่น ด้านการทหารนี่เป็นสหรัฐ บางคนบอกว่าเขาใฝ่ฝันที่จะอยู่กับตะวันตกเหรอมันไม่มีทางเลือกนะผมว่าถ้าผมเป็นเขมรผมเป็นเขมรดีกว่าเรียกเขมรดีกว่านะง่ายกว่า <laughs> ถ้าเป็นผมเป็นเขมรผมก็อาจจะตัดสินใจอย่างนี้ก็ได้ เพราะอยู่ฝั่งนี้นี่ต่อไปคืออดอยากปากแห้งนะครับ สินค้าโรงงานต่างๆที่ผลิตถ้ายังไม่เอาใจอเมริกานี่ ถ้าเขาเป็นเหมือนยุโรปคือจัดการเราเหมือนยุโรปก็ตั้งกำแพงภาษีเราเนี่ย เสร็จเลยนะ กัมพูชาก็ส่งออกไม่ได้ จะส่งออกไปจีนมันมีอะไรที่จะส่งออกล่ะ ส่วนมากจีนที่เอาเข้าไปในประเทศส่วนมากเป็นแร่ธาตุเป็นอะไรนะมาขุดในลาวนะอะไรเนี่ยของลาวเองก็ลาวนะพอได้นะ แต่กัมพูชานี่ส่งยากนะ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ไม่รู้ทุเรียนมีหรือเปล่า ของลาวนี่มีกล้วยมีทุเรียนมีนั่นมีก็ส่ง เพราะว่าเหมือนกับจีนเขามาอยู่ในลาวเยอะมากแล้ว แล้วก็ใกล้กันด้วยในการขนกลับไป ที่กัมพูชามันต้องขนทางเรืออย่างเดียวหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือไม่ได้เงิน เพราะไม่มีเงินทุกอย่างมันก็ไปไม่ได้ละ ประเทศก็จะหยุดเหมือนกัน การพลิกสถานการณ์มาแบบนี้เนี่ย ผมคิดในฐานะคนไทยนะ <laughs> แต่ก่อนก็กลัวว่าภูมิภาคนี้ สหรัฐอาจจะไม่มีที่จอดเรือพูดง่ายๆนะ เพราะว่าไทยเองก็ไม่อนุญาตให้ตั้งฐานทัพที่ไทยอยู่แล้ว พอไปตั้งที่เขมรก็อยู่ในอ่าวไทยเหมือนกัน ก็ดีนะครับ เพียงแต่ลูกปืนอาจจะวิ่งข้ามหัวเราไปนะ ข้ามหัวเราไปจากพม่าไปลงกัมพูชา <laughs> เราอยู่กลางก็ดี เพราะว่าอะไร โอ้ฝ่ายหนึ่งก็คือรัสเซียก็จะเข้าพม่าแล้วปีหน้านะเพราะว่าคุมการเลือกตั้ง ส่วนเผ่าต่างๆ นี่ก็มีจีนอยู่เยอะแยะ รวมทั้งเผ่าเขาเรียกว่าเผ่าอะไร เผ่าทมิฬเลย <laughs> ว้าแดงก็เต็มกำลังแล้ว โกก้างว้าแดงปะหล่องข้างบนเนี่ย เยอะครับ จีนแผ่อิทธิพลคุมหมด แล้วก็พยายามตั้งโรงงานไฟฟ้าทำเขื่อนไฟฟ้าตามแม่น้ำสาละวิน ทุกอย่างนี่เขาจะพัฒนาลงฝั่งนี้ ทีนี้ฝั่งนี้มีใครบ้างครับ จีนครึ่งหนึ่ง รัสเซียครึ่งหนึ่งทีนี้ข้ามหัวเราแน่นอนนะถ้าเกิดกัมพูชานี่เป็นศูนย์กลางในเรื่องเรือรบเรืออะไรเนี่ยถ้าเป็นจริงๆนะถ้าทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะก้าวไปหาการมีสงครามอยู่รอมรอเพียงแต่ว่าเอาเศรษฐกิจมาก่อน เศรษฐกิจมันทำให้คนเดินไม่ได้ มันก็ต้องมีทางเลือกนะมันต้องมีทางเลือก ถ้าเศรษฐกิจยังเหมือนเดิม กัมพูชาก็พึ่งพิงจีนเหมือนเดิม เพียงแต่เขาดูแล้วค้าขายไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น แล้วก็ย่อๆแย่ๆจะให้ฝั่งที่เขาจะส่งสินค้าไปขายตั้งกำแพงภาษีหนักๆจัดหนักๆอย่างนี้เขาก็เลยทิ้งนะผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วในจุดนี้ แต่จุดที่สหรัฐมาอย่างน้อยนี่ถ้าสหรัฐไม่เป็นเหมือนยุโรปเขาก็มีที่ส่งไปที่สหรัฐนะครับ แล้วก็อาจจะมีการช่วยระบายในทางการค้าของญี่ปุ่นช่วยระบายด้วยก็ทำให้เขาไปได้ คือตอนนี้มันล่อแหลมที่จะล้มละลายนะสถานการณ์แบบนี้มันผมก็จึงคิดว่ากัมพูชานี่ทำถูกแล้วนะในความคิดผมนะจะเป็นศรีธนญชัยเหมือนไทยก็แล้วแต่นะเขาจะบอกว่าเขาลอกเลียนแบบเราก็ไม่ได้นะคือเข้าฝั่งนั้นทีเข้าฝั่งนี้ทีนี่หลายคนเคยพูดเสมอ เราไม่ได้คิดว่าเขาลอกเลียนแบบเราผมคิดว่าเขาเนี่ย เป็นทางเลือกที่ป้องกันตัวเองมากที่สุด กลัวอดตายนะ ถ้าทิ้งไปเฉยๆนี่แห้งไปเลยนะ จีนทิ้งไปทั้งไม่ยืมทั้งไม่ลงทุน กลุ่มลงทุนอื่นๆก็จะหนีหมดแล้ว เพราะว่ายังเหลือแค่สหรัฐยังไม่ทำเหมือนยุโรป ถ้าทำเหมือนยุโรปปั๊บเสร็จเลย กัมพูชาทำอะไรไม่ได้ ผลิตขึ้นมาก็ไม่ได้ขาย เพราะฉะนั้นการพลิกกลับไปยังเหลือตัวนี้อยู่ เหลือสหรัฐอยู่ ถ้าทำตัวดีๆ ยุโรปก็อาจจะกลับมาโอเคด้วย ก็หมายว่าทางด้านการค้า ทางด้านหาเงินเข้าประเทศ เขาก็จะมีทางหาได้นะ ทีนี้มันจะแตกต่างจากการที่อยู่กับจีน ตอนนี้นี่เขาเรียกว่าเหมือนกับเลือกทางเลือกที่จีนเลือกให้ จีนเลือกที่จะไม่เอา เขาก็เลยต้องไปทางอื่น ผมคิดอย่างนี้นะ ในหลายคนก็มีทั้งโฮฮากัมพูชาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมรู้สึกเห็นใจนะว่ามันเป็นทางเลือก ส่วนอีกที่ดีใจเลยก็คือ ไทยจะไม่ได้เป็นเป้านะ <laughs> แทนที่จะโดดข้ามชนกลุ่มน้อยมาลงที่บ้านเรา แล้วก็จากบ้านเราไปลงที่พม่า ฝั่งนี้ก็ลงที่ลาว ฝั่งนี้ไปลงเขมร บ้านเราจมกลาง เขาเรียกว่าอะไร รับระเบิดเต็มๆนี่คงไม่โอเค ตอนนี้นี่รู้สึกแล้ว ถ้ายังแข็งขันกันยังคบกันไปได้ ก็เหมือนกับเรานี่รอดตัวไปที่จะไม่ได้เป็นคนรับหน้าเสือในแบบนี้นะ ก็จะมีกัมพูชารับไป <laughs> เขาคงรู้แหละว่ารับไปแล้วมันคุ้มไหม เพราะว่าดูเม้นของเขาเนี่ย ก็เม้นในแนวนี้ก็เยอะนะ บอกว่าจะเป็นศูนย์กลางของสงครามหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่นะ ความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวนี้สหรัฐนี่ไม่ได้ช่วยแต่กัมพูชานะครับ เขาช่วยเวียดนามด้วย เขามีสัมพันธไมตรีที่ดีกับเวียดนามนะ บางคนว่าเขารบกันแทบตายเขาจะดีกันเหรอ ญี่ปุ่นนี่เขาทิ้งระเบิดใส่นะครับ ทำไมญี่ปุ่นถึงดีกับสหรัฐ ทำไมเขารักกัน มันเป็นไปได้ทั้งนั้น มันอยู่ที่ว่าความเห็นอกเห็นใจกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการมีศัตรูร่วมกันหรือเปล่า อันนี้นี่ต้องไปถามเวียดนามดูว่ามีศัตรูร่วมกันกับสหรัฐไหม ก็ดูๆกันไปนะครับ วันนี้ก็เรามา เขาเรียกว่าวิเคราะห์ถึงแนวคิดของกัมพูชาว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้ ถ้าบางคนว่าแวบๆหรอก เดี๋ยวเขามาจอดเรือแล้วเขาก็ไม่มาอีก เขามีบอกว่าเรือสหรัฐบอกว่ามาเที่ยวแค่นั้น ความจริงแล้วก่อนจะมาจอดนี่เขามีทูตมาก่อนแล้วนะครับ เหมือนกับญี่ปุ่นนี่มีทูตมา ต่อไปญี่ปุ่นก็จะมาจอด เหมือนกับตรงนี้จะเป็นจุดที่ตัดส่วนหน้าเลยนะ ตรงนี้ที่จะปะทะกับจีน ถ้าจีนจะควบคุมบริเวณนี้ ถ้าได้จริงก็โอเคนะ เราก็รู้สึกดีใจนะ <laughs> ที่เราไม่ได้เป็นเป้า เราก็อยู่ไปเรื่อยๆของเราเนี่ยนะเนาะ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ